สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาดูบรรยากาศแบบปันนอกของประเทศไทยนะครับ สวยงามมากเลย โอ้โหน่าอยู่จริง ๆ นะครับ พี่น้องมาดูซิผมมาอยู่เทียงนาของใคร
แปลก
อยู่ทุ่งนาของพี่เรือนะครับ วันนี้พี่เรือทำอาหารเป็นเป็นพิเศษแน่เลยครับ ผมจะยังไม่ถามว่ามีอะไร
ยังเดี๋ยวไปดูในช่องเหลือเฟือ Channel
ครับผมว่า
ดูใน YouTube ช่องเหลือเฟือ Channel กับเพจเหลือเฟือ Channel
โอ้วันนี้มีผู้ช่วยทำกับเขาวด้วยนะครับผม
ไอ้ไอ้ไม่ใช่ทำกับเขาทำกับข้าว
เมียพี่หนึ่งแน่เลย พี่หนึ่งหวัดดีหวัดดีพี่หนึ่งนี่ครับอ่ะไอ้จูหวัดดี
เอ๊ะเขาทำกับข้าวไม่ทำกับเขา
อ่ะ เดี๋ยวจะมาเกี่ยวข้าวให้ดูนะครับ ถ้าถึงหน้าเกี่ยวข้าวแล้ว
ครับผสม
เอายังว่ายัง
เอากับข่าวเขามียังไงมื้อนี้เจียวใส่ยังอ่ะปั๊ม
เอาเขียดเขียดกันหน้า
เอา
แล้วนี่นะครับ
นี่ครับเจอเลยนะเดี๋ยวนี้
แล้วเนี่ย อันนี้ยังไม่ไม่เฉลยใช่ไหม
นี่นะ เอาลบ
รับก่อนห้าสี่สามสอง เอาอันนี้มาแล้วครับผม นี่ไงออมเขียดออมเขียดออมเขียดเด้เฮ้ยเอานี่ออกกัน
ได้สามสี่คนนี่แล้วลูก
อะไรอะไรคะอะไรคะ
ฟังฟัง